สวัสดีค่ะครูแก้วนะคะนางสาวสุพรรณแสนอ่อนนะคะอยู่โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้หว้าค่ะ อ่าวันนี้ครูแก้วจะมานำเสนอสื่อนะคะอันนี้สื่ออันนี้เรียกว่าสื่อหกเหลี่ยมพาเพลินนะคะทำไม่ยากเลยนะคะสื่อชิ้นนี้แต่วันนี้แก้วจะมาให้ดูนะคะเป็นตัวอย่าง แก่คุณครูทุกท่านนะคะเพราะว่านี้ครูแก้วใส่สระ อาลงไปนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านสระอาโดยการผสมคำเราจะใส่พยัญชนะลงไปในทาง เราจะเริ่มเปิดสื่อทีละด้านนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้อ่านอ่าเด็กๆอ่านพร้อมกันสิคะอันนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่าต่อไปเปิดอ่านที่สองนะคะแล้วให้เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะต่อไปก็เปิดให้ครบทั้งหกด้านแล้วให้เด็กอ่านนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็ให้แรงเสริม เด็กนะคะโดยการตบมือให้เด็กแล้วบอกเด็กว่าโหเก่งมากค่ะลูก สื่อชิ้นนี้สามารถพัฒนาทักษะการอ่านของเด็กประสาทสัมผัสจากการมองเห็นและการสังเกตของเด็กๆค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสื่อชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณครูและเด็กๆเพื่อพัฒนาสื่อการเรียนการสอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ